สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นลาบปลาดุกจ้า มื้อนี้ปลาดุกแม่อีก็ซื้อมาละจ้า พอดีเลิกเรียนมาเฮ็ดกินข้าวแลงเอามีแม่ ง่ายๆ จ้า ไม้ละ 30 บาท โอ้ย ว่ามีแม่
25 บาท
25 บาทจ้า ว่ามัน 30 ตัวใหญ่แฮง คือเจ้าปิ้งสำเร็จมาเรียบร้อยจ้า แม่น โอ้ คือเนียนเน้นจ้า มันละแซ่บคือหม่องหนังนะแม่เนาะ หนังแม่บ่ต้องถิ่มเด้อ
ไว้บ่ถิ่มแล้ว
เมนูก็เป็นเมนูง่ายๆ จ้า ไผมีปลาดุกสดก็มาปิ้งเอาก็ได้จ้า มาย่างเอา
แต่ว่าแซ่บอยู่จ้า
ก็สิหอมแล้วที่แม่จะปิ้งถ่าน เครื่องในมีแม่ เครื่องเอานี่ก็สิมาตำที่มี
เครื่องก็ง่ายๆ แม่ คือกัน
มีหอมแดงจ้า ก็ยังเก่าจ้า เครื่องลาบมาเลย ก็เป็นมะเขือเผาว่าแม่ก็ลอกเปียกมันออกว่าซั่น ยังก็มาอีกกันคาว
แม่น
แล้วก็เป็นข่าว่ามีอีก
จ้า
สิมาตำซอยใส่กันแล้วเนาะ ก็สิหอม
อันนี้สิฟักใส่กัน
ฟักใส่กัน
หอมก็จะซอย
หอมรวม บ่เฮ็ดบ่มีแม่
เฮ็ดทีละโตลูก
คงสิบ่เฮ็ดเบิดดอกจ้ามื้อนี้
สองโตเนาะ
สองโตเนาะ เอาไว้กินจ้า มาฟักเลย แม่บ่บี บีบ่ได้บ่แม่ นี่คือว่าได้ฟัก
บีหยัง
บีเนี่ยปลา
โอ้ย ฟักแล้วมันจังมุนลูก
มันยังมุนไวกว่าบีที่มีอีก
มีก้าง
จ้า ต่อไปก็มาฟัก โอ้ ฟักใส่พร้อมกันเลยตัวนี้ แม่น เป็นมะเขือจ้า เป็นจะมี มันจังสิบ่คาว ก็หอมเพิ่มเด้มีแม่
สูตรแม่
สูตรแม่อีจ้า สามารถเฮ็ดตามได้เลย เรามีแต่สูตรได้มีแม่นบ่มีแม่
อีหลีได้แม่
แนวบ่มันคาวแบบแนวสะอาดต้องให้มีเลยจ้า เรื่องนี้อีแม่เพิ่นมักเฮ็ดจ้า บ่คาวอีหลี
บางคนปิ้งอันบ่สุกก็ได้เด้จ้า แต่แม่ว่ามันปิ้งสุกแล้วดีแล้ว มันจังบ่คาว
แต่เก่าในสิโดฟังจ้า แต่เก่าอันอีพ่อเคยเฮ็ดสู่กินมาพอแล้ว มันมีแบบเป็นน้ำหยังจ้า มันมักต้มอันปลาต้มหยังสู่กินจ้า
ฟักเพิ่มเนื้อจ้า
สงสัยเพิ่นอันคนแม่มีแม่ มันเลยออกคาวๆ แม่มีแม่
ฟักเพิ่มเนื้อเด้จ้า นี่หอมพร้อม
จ้า ส่วนมากเรื่องนี้มีเฮ็ดสู่กินจ้า อีแม่จังเฮ็ดบ่คาว เนยวะ
ใส่ข่านำ หอมบ่
กินข่าแล้วอยากกินแจ่วบองจ้า แม่จะถามว่าหยังทักก็บ่ลงคลิปว่าซั่นแม่ โทรศัพท์ไปทักเพิ่นกำลังสิ อันเอาแม่อีดย้ายข้อมูลหยังเนาะ จ้า ซื้อโทรศัพท์มาใหม่จ้า กำลังสิเคลียร์จ้า ช่วงนี้ เพิ่นเคลียร์เสร็จน่าสิได้ลงให้เบิ่งจ้า มามาจ้า วันนี้น้องเนยเฮ็ดถ่าเด้อจ้า มากินนำกันจ้า บัดทีนี้
กินนำน้องเนยก่อนจ้า ซ้ำแม่ทักลง
จ้า มาเบิ่งน้องเนยกะยิ้มจ้า น้องเนยแล้วยิ้ม ยิ้มเบิ่งกะอิ่มแล้วมีแม่ ผู้นี้จ้า น้องเนยเลิกเรียนมาเนยก็มาเฮ็ดคลิปเลยจ้า บัดทีนี้ อันน้องเนยสิได้ไปเล่นกีฬาต่อจ้า เลิกเรียนสิไปแข่งกันนะอีแม่ ไปแข่งแบบเล่นๆ นี่ล่ะมีแม่ จ้า จ้า เนยสิไปออกกำลังกายพร้อมจ้า ลดความอ้วนไปแล่นมาอีแม่ <laughs> เพราะว่าหมู่น้องเนยสิมาฮับจ้า ยังหมู่บ้านนี่
ผู้ใดชนะ
แต่ว่าอันเนยเบิ่งคร่าวๆ ว่าสิได้ 1,000 จ้า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้องเนยสิได้ลงบ่แม่ เพิ่นได้เป็นตัวสำรองเอาว่ามี
<laughs>
จ้า เปิดเทอมมาเนยก็สิได้ออกกำลังกายเพิ่มจ้า พบหมู่แม่เย็นแม่ มีความสุขก็ได้มีแม่ไปเล่นนำหมู่ อยู่เฮือนมันเบื่อจ้า เนยวางเนยไป
บ่ได้ไปไส
แม่นแม่เย็ด
ตัวที่สองจ้า ตัวหนึ่งก็ได้หลายแล้วเนาะ
จ้า
แค่สองตัว
เนยก็บอกอีแม่ว่าสิเฮ็ดคลิปยามมื้อแลงจ้า บัดทีนี้ว่าแม่เนาะ
จ้า
ยามมื้อเช้าเนยอยากไปโรงเรียนแต่เช้าจ้า ก็เลยแบบจั่งใดก็เอิ้นเลยอะ
บ่ทันติ
แม่น บ่ทันจ้า ทางเนยขึ้น ม.3 แบบเป็นรุ่นเอื้อยนะ มีแม่ก็เลยต้องไปแต่เช้า ไปทำความสะอาดจ้า แม่น ถือว่าเฮ็ดยามมื้อแลงก็แซ่บๆ ไปยังกันจ้า กินข้าวแลง กินข้าวหยัง อุ้ย ตัวที่สองเลยตอนนี้
ปิ้งสุกแบบนี้ล่ะจ้า มันจั่งหอม บางคนปิ้งพอส่ำหนึ่งเนาะเนย
จ้า
เพราะว่าสิได้ไปอูอีกอยู่จ้า
แต่ว่านี้เจ้าปิ้งสุกก็ได้แม่หยิบกาแบบว่าเฮากินได้เลยเนาะ
จั่งบ่คาวพร้อม
เอาคือบ่เอาหนังออกแม่
เอาออกเลยลูก มันฟักง่าย
อันนี้เอาออกจ้ะ เอ้ย อันนี้บ่ได้เอาออกจ้ะนี่ อุ้ย อยากกินเลยเด้ บัดทีนี้แม่อยากซิมมั่งล่ะ
เหลืองดีเนาะ
แม่คงสินุ่มหวานๆ ดีเนาะ เนื้อปลาจั่งซี้ เบิ่งน่ะไมโล เห็นบ่เนาะ ฮะ ไมโล <laughs> นอนเบิ่งอยู่ตัวน้อย อาจสิว่าฟังเดี๋ยวเบิ่งหยังจ้ะ ยามมื้อแลงเลยก็ไมโลมาเล่นข้างนอกจ้ะ เอาฟังสิเราเบิ่งเข้าไปเนาะ
จ้า ล่ามไว้จ้า ปล่อยบ่ได้แล่นออกทาง
เฮ้ย ว่าผู้ใดย่างกายเพิ่นเห่าไว้ก่อนได้ยินแม่ ตัวน้อยๆ จ้ะ แต่ว่าเก่งๆ จ้ะ ต่อไปก็มะเขือจั่งเก่าเลยจ้ะ มะเขือนี่เป็นมะเขือบ้านเฮาเลยจ้ะ มาเผาบ่มีแม่
เขือคืนจ้ะ เขือเหลือง แต่ว่ามันบ่คืนแฮงในต้น
มาสับๆๆๆๆ จ้ะ แล้วก็ไปใส่ข่าพร้อม เมนูไม่ใส่ตะไคร้แล้วบ่แม่ เมนูนี้
บ่ลูก บ่ได้ใส่
บ่แม่นเกี่ยวกับอัน ผัดเกี่ยวกับหยังก็มีแม่
จ้ะ เกี่ยวกับหมูกับไก่
จ้ะ ต่อไปก็รอแม่เฮ็ดสับปลาเสร็จเลยจ้า บัดทีนี้ จ้า ตอนนี้คือมีเพิ่นฟักกันเนื้อปลาแล้วยินแม่
จ้า
เฮาก็มาปรุงน้ำมันร่นบ่แม่ เขาเอิ้นมันร่อน เออ น่ะ
มันร่วนนั่นแหละ
ร่วนเนาะ เอ้า ไม่ไปร่อนตลอด ปรุงน้ำติ
ร่วนเนาะ
อุ้ย ไฟคือสุดยอดจ้ะ ไฟแรงเลย น้องในสอดฟืนเพิ่มจักหน่อย สอดจนเก่าแล้วจ้ะ แทงเข้าไป ยังฟังฮื้อไว้แท้ บุ้ยแม่ เดือดได้มีแม่ แป๊บเดียวจ้ะ แต่แทงฟืนเก่าเขาซื้อมันใหม่เร็ว มันเป็นฟืน เป็นไม้ยางจ้ะนี่ แม่ไปเกี่ยวกับยางได้มีแม่ โอ้ย แม่
จ้า
ไปเกี่ยวกับยาง พี่ก็เลยยางมาจ้ะ ไม้ยาง
เกาะไม้แห้งมันมาอีต้นนั่นแหละ
ไม้ยางดีอย่างหนึ่งจ้ะ มันดังไฟติดไว มันก็ลุกดีพอมีแม่ไม้ยางจ้ะ อู้ ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
น้ำบ่หลายโพดบ่
ต่อไปก็เอาเนื้อปลาใส่เลยจ้า
แม่ว่าน้ำหลาย
ปาด
ใส่น้ำปลาแดกไปนัวเลยล่ะจ้า นัวในปลาดุกอีก ง่ายๆ แซ่บๆ
ใส่เนื้อปลาดุกก็สินัวล่ะจ้านี่ แต่ว่านี่มีน้ำปลาแดกเพิ่มอีก โอ้ อันนี้สิบ่ได้โดนเนาะแม่เนาะ ให้มันเข้าเนื้อปลานี่เนาะ
จ้า
ซื่อเนาะ
สุกคราวเดียว
เพราะว่าว่าซั่นมันว่า เพราะว่าเนื้อปลาสุกแล้วจ้ะ มาลนไฟใส่น้ำปรุงน้ำจักหน่อยจ้ะ มันร้อน โอ้
คนได้เลย
นี่นะ จ้ะ ปกติเฮาก็ลาบหมูลาบไก่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นลาบปลาจ้ะ มันมีครบทุกอย่างจ้ะ
ครบเมนูลาบเลย
มันครบ เหลือกุ้งเหลือปลาหมึกก็ได้มีแม่
<laughs>
ต้องให้เบิดจ้ะ เพราะอะไรกินกุ้งเต้นแต่มีแม่บ่มีเนาะ
จ้ะ บ่ได้ไปใส่
รอก่อนนะจ้ะ ให้มีกุ้งเต้น เวลาเขาบ่ได้โดนแม่กุ้งเต้นแม่ แม่น จะเป็นแนวอีสานแนวหนึ่งจ้ะ กุ้งฝอยเขาเอิ้นมามีแม่
แม่น
กุ้งฝอยกุ้งเต้น เพราะแม่คือสิเข้าเนื้อปลาเลยจ้ะ
ปลาเฮาไปลาบกันเลยจ้ะ
จ้ะ ไปลาบกันเลย
ลาบแห้ง
จ้ะ แล้วไปเฮาก็มาลาบกันเลย ก็ใส่พริกผงจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า 2 ช้อนแล้ว แล้วก็
แม่ใส่ไปแล้วเทื่อนึง
ข้าวคั่วจ้า 2 ช้อน ข้าวคั่วคือข้าวสารจ้า เฮาก็มาคั่วไฟแม่นล้นอันใส่กระทะจ้า มันไม่ไหม้จักหน่อย เขาเอิ้นแบบนี้หอมๆ อะติ แล้วก็เอามาตำจ้า เพื่อไปการตำกับปั้นจ้า
หัวหอมแดงใส่นำละเด้อนี่
แล้วก็เอาหอมแดงจ้า ใส่ลงไปเลย อุ้ย หอมแดงอีกมันก็ซอยเรียบร้อยจ้า ซอยๆๆๆ
โอ้ย หอมค่ะ ตำดังเลย เดี๋ยว
ไม่สิแลบเปื่อยเบิ่งได้บัดนี้แม่
เพิ่มน้ำปลาจักหน่อยจ้า
เร็วๆ จ้า ต่อไปก็เอาน้ำปลาใส่จักหน่อย เพิ่มรสชาติ
เพราะว่ามันนัวแล้วเนาะ มันนัวทั้งน้ำปลาแดก นัวทั้งน้ำปลาดุกล่ะ
สีสันแม่พุ่นน่ะ สุดยอดจ้า
ซีดปากเลย
เริ่มเอาผักใส่เลย อย่าเลยหมอล่ะ มีเย็ดแม่จะมาใส่เลยจ้า ผักหอมผักบัวจะมีแม่
ย่างไปตลาดเห็นปลาดุกซื้อมาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ง่ายๆ เลย
เป็นปลาดุกสดหรือว่าปลาดุกอันดิบก็ได้จ้า เอ้ย สุกหน่อยเนาะ
ปลาดุกย่างแล้วจังสำบาย
จ้า เพื่อไปมีเป็นปลาดุกแบบดิบๆ แบบหามาหยังมาบ่มีแม่
ก็ได้คือกันจ้า
ก็มาปิ้งบ่ วิธีปิ้งเนาะมีแม่ พี่ขาพี่หยัง
ใส่แต่เกลือนั่นล่ะ
ล้างมันสะอาดที่มีแม่ก็ไปปิ้ง จ้า
มาชิมกันเลยบัดนี้
ชิมเลยมีแม่
ใส่ว่าซ้อนแม่
เอ้า ชิมเลย คำใหญ่ๆ เลยมี โอ้ คำน้อยๆ ก็ได้
พอดีเลยลุง
จ้า เอาไปกินกันเลยจ้า บัดที่นี่
นัวแล้ว สวัสดีจ้า กินลาบปลาดุกนำกันเด้อมื้อนี้ โชว์เลยหน่อฟ้า เอ้า บ่หิวเด้นี่
เนาะ
ฟังบ่หิวคักๆ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า
เอาแม่ขึ้นนั่งโต๊ะสูงทำไม
คนสูงเนาะ
เอาเตี้ยเลยบัดนี้น้องเนย
น้องฟางนั่งดีๆ ลูก
กินกันจ้าบัดนี้นี่
กินถ้วยนำกันเลย จั่งฮักกันแพงกันเนาะลูกเนาะ
ผักมื้อนี้ก็สิมีเป็นมะเขือเหลืองจ้า เหลืออัน
กินนำกัน สงสัยบ่หิวนี่
อันที่แบ่งออกจากอันบ่มีแบบที่มาลวกมาปิ้งเลยว่ะ
อุ้ย แซ่บเลยเด้นี่ หอม อุ้ย
คือว่าเป็นน้ำลายน้ำใจค่ะ แซ่บพอดีจังเลยว่า มันหอมอันตะไคร้ เอ้ย หอมข่า หอมข่ากับหอมแดง มันแบบเป็นไงแบบรวมๆ ก็แซ่บแล้ว มันเด่น มันหอม
เนื้อข่าก็เป็นเนื้อปลาเลย
เดี๋ยวกินแจ่วบองว่าเป็นแบบเนื้อปลาแม่นยังวะ ลาบนะ
ไม่รู้
แซ่บจ้ะ
เอาลูกอ่ะ ฟางกินมะเขือก็เป็นเด้นี่ เอ้า หลุดมือซ้ำ
มีหอมแดงพร้อม มันยิ่งแค่ไหนแบบว่า ทำกรุบๆ เอาลูก ไปดี ง่าย เลื่อนแบบนี้แม่คุยแบบ
แม่น ปูคม
ปูคมจ้ะ ห้างพอแล้วมาเล่นน้ำ
เฮ็ดเหี่ยเถอะวะ
แม่ไปเฮ็ดงานอยู่วันที่ 3
มันพาไปบ่ล่ะ
พาไปอยู่
มันพาไปแม่ก็ไป
อยากทำอะไรแบบ เฮ้ย ไปว่าวันไหน
ทางมันยังนะ
เพื่อนอะ ไปบ่รู้จักบ่
ไอ้ช่าง
แล้วอยากบ่รู้จักจ้ะ พวกมาถึงทางนี้ล่างไม่บ่รู้จัก
เดี๋ยวคือมันแซ่บเนาะ มันยังคืนคัก
จ้า มื้อนี้แม่แกกินก่อนออกกำลังกาย
ยังอีกหลายเด้อจ้ะ
ซื้อแม่บาทแล้วแม่ ตกลง 60 บาทเนาะ
แม่น
เพราะว่าเนื้อปลาสองตัว
เพื่ออ้ายนำ
เพราะว่ากินเพื่อบาทตรงนี้เลยจ้ะ ที่มันจะเบิดมือแล้วเนาะ
อ้ายมักบ่ลาบกับความนะ จงอ้ายกิน ก้าง
ครับ เพื่อยังไง กันจ่องสิ
แม่น
มันคือเผาครึ่งหนึ่งน่ะ
กันจ่อง
ไม่ได้เผาหรอ
ไม่ได้เผาเลย มันเหนียว เหนียว ก็ดีนะมึงเนาะ
แม่น น้ำไทยมาอีแม่เริ่มอิ่มมาจังเลย กินน้ำหลาย
ไม่เป่าไปตีบัวนะคะ
มันเยอะจากรสชาติเยี่ยม มันก็หยิบโต๊ะ
ฟัง แซ่บ แซ่บ ยกขอยกมือโป้ดู แซ่บยกมือให้แม่แม่นี่ ดูสิจะได้กิน ฟัง แซ่บยกโป้ไปดู
แซ่บขนาดจ้าเลย จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ว่าทุกคนนะจ้า มาคลิปนี้นี่ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นใจทางช่องพวงเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ก็ละจ้า เจอกันหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย